อันนี้เป็นคลิปเป็นคลิป
อันนี้เป็นแท็กซี่ดี
เออเป็นไงฮะ
เป็นคลิปที่คุณมอริสเคเนี่ยเขาเขานั่งแท็กซี่เช้าวันนี้
ครับ
แล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโอ เอามาเผยแพร่ในโซเชียลมีเดียนะฮะทั้ง Facebook ทั้ง
อืม
Socialcam เนี่ยนะครับเขาบอกว่าเป็นแท็กซี่น้ำใจงามนะครับ แท็กซี่คันนี้เนี่ยแปลกมากเพราะว่าภายในรถแท็กซี่เนี่ยมีของกินของใช้อยู่เต็มรถ คล้ายๆกับร้านโชห่วยเคลื่อนที่เลย
อืม
แล้วคนขับเขาก็บอกผ่านคลิปบอกว่า
<laughs>
ของที่อยู่ในรถเนี่ยผมไม่ได้เอามาโชว์ไม่ได้สะสม
คนนี้มอริสเค
ไม่ได้ขายแต่ใครเนี่ย
แล้วก็เลยได้ใช้บริการรถแท็กซี่นะครับเพราะว่า
สมมุติว่า นั่งมาในรถเนี่ยไม่ได้ทานข้าวเช้าเนี่ยอยากจะทาน
จะ ใช้เวลา กับการ
โจ๊กทานมาม่าเนี่ยมีให้มี
คือเห็น
โอ้โห
กาแฟให้โอวัลตินให้น้ำ
โอ้โห
มีโจ๊กเลยเหรอ
ร้อนมีให้พร้อมด้วย
มีน้ำร้อนด้วย
น้ำร้อนด้วย
ว่า
เนี่ยเดี๋ยวลองลองฟังคลิปดูก็ได้นะฮะ
ประหลาดใจก่อนนะตอนแรกเพราะว่าเราจะเห็นว่าในรถคันนี้เนี่ย เต็มไปด้วย สิ่งของเยอะแยะมากมาย แล้ว ก็รู้สึกชื่นชมว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงได้ มีของอะไรเยอะแยะมากมายขนาดนี้นะครับ ก็เลยจะได้พูดคุยกับโจเฟอร์อ่ะคุณโจเฟอร์ครับทำไมถึงได้มีของอะไรแบบนี้เยอะขนาดนี้ครับ
อ๋อครับก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับในเพียงแค่อยากจะสื่อให้สังคมเรารู้จักคำว่าให้ก่อนที่เราจะคิดอยากได้ของคนอื่นเขา
อืม
สิ่งที่เห็นอยู่นี้ไม่ได้โชว์และก็ไม่ได้สะสมและก็ไม่ได้ขายครับ นี่คือน้ำใจของลูกค้าที่ให้ผมมาเศษห้าเศษสิบหลังมิเตอร์เจ็ดแปดปีนี้ครับขอซื้อก็ไม่ขายขาดเหลือขาดสนอะไรหยิบเอาแล้วแต่ความสะดวกแล้วแต่น้ำใจจะต่อเติมกันไป
อืม
สิ่งที่เห็นอยู่นี้ตามสบายนะครับและก็ส่วนที่ขายก็จะมีบัตรเติมเงินกับบุหรี่สองสิ่งนี้คือที่ผมนำมาขาย ขายก็ขายเท่าที่ซื้อมา แต่ที่เห็นอยู่นี้มันคือน้ำใจของลูกค้า ขาดเหลือขาดสนตามสบายครับนี่ทานอะไรกันมาอย่างนะโจ๊กมาม่ากาแฟโอวัลตินชงกินได้เลยนะครับนี่น้ำร้อนอยู่นี่ มีให้หมดครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของใช้ของอะไรกิจวัตรประจำวันก็ว่าได้ ในเก๊ก็มีอีกเยอะนี่คือน้ำใจของลูกค้า ตามสบายนะครับ
ขอบคุณ ขอบคุณมากครับผมแล้วทำอย่างนี้มานานหรือยังครับ
แปดปีนี้แล้วครับ
แปดปีนี้แล้ว
แปดปีนี้แล้วครับ ถ้าจะมองในภาพโดยรวมก็เป็นเงินหลายตังค์อยู่นะในรถนี้
อ่าฮะ
แต่ผมก็เป็นคนหาเช้ากินค่ำเหมือนกัน
อืม
ถ้ามองว่าจะเอาเงินส่วนไหนที่ซื้อขึ้นมา ซื้อขึ้นมาแล้วไม่มีคำว่าขายออกไปผมทำได้ยังไงได้เงินจากส่วนไหนมา
อืม
แต่สำหรับผมก็ไม่หนักหนามากนะแต่เพียงแค่ ว่าเรารู้จักคำว่าให้คำเดียวครับ
อืม
สิ่งที่จะได้รับกลับมามันเยอะเอามากๆน้ำใจจากลูกค้าขอให้เราบริการเขาให้ดีสิ่งที่ตอบรับกลับมา เยอะครับ
ตอนนี้ผมกำลังเดินทางไปทำงานอยู่นะ
นี
อื่ ม
แท็กซี่น้ำใจงามนะครับ
พี่มอริสเคนะฮะ
ครับ
เพราะพี่มอริสเคเนี่ยออบอกว่าคนขับคนนี้ชื่อคุณณรงค์
ครับ
อ๋อ
คุณณรงค์นะฮะนี่ฮะมีหมดทุกอย่างเลยนะครับ
ครับ
อืม
ตั้งแต่อะไรนะฮะ เอ่ออะไรบัตรบัตร
บัตรเติมเงิน
บัตรเติมเงินบุหรี่
บัตรเติมเงินกับบุหรี่นี่เขาขายนะ
ขายฮะ
แต่ขายก็คือราคาเท่ากับเราซื้อข้างนอก
เออ
นี่
แล้วคุณมอริสเคเนี่ยผมรู้มานะว่าแกใช้บริการแท็กซี่ประจำ
เหรอ
อืม
แกใช้ประจำผมเคยขึ้นผมเคยขึ้นรถแท็กซี่ที่คุณมอริสเคเคยใช้บริการสองครั้งแล้ว
เหรอ
เหรอ
บ้านแกอยู่ไหนนะแกแกใช้วิธีแบบโทรเรียกเลยนะ
โอ
เหร้อ
โทรเรียกด้วย
อืมอืม
แกมีรถนะแต่ทำไมแก ชอบใช้บริการแท็กซี่ก็ไม่รู้
อืม
แล้ววันนี้เกิดแบบเห็นไหมคุณมอริสเคกลายเป็นเอ่อ citizen reporter แล้วนะฮะ เป็นผู้สื่อข่าวแล้วก็ถ่ายได้ดีด้วยนะนี่ถ่ายเองนะฮะ
ครับ
คุณมอริสเคเนี่ยนะครับถ่ายเองเลยนะครับแล้วถ่ายได้เนียนด้วยเห็นไหม
อืม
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 ถ่ายเหมือนกับมีคนถ่ายให้อ่ะเห็น
ใช่
อืม
ไหมนุ่มไหม เห็นไหมแล้วหมุนกล้องแบบหมุนไม่สะดุดเลยนะฮะ
ค่อยๆแพนไป
โอ้โหไม่รู้ว่าเคยได้รับการอบรมเป็นผู้สื่อข่าวช่างภาพอะไรเนี่ยจากไหน
เออ
แล้วซุ้มเสียงของแหล่งข่าวคือเสียงพี่ณรงค์เนี่ยก็ชัดเจนด้วย
ใช่
ครับ
แล้วก็จับภาพนะฮะได้ครบถ้วน
เออ
โอ้ใช้ได้เลยนะฮะพี่มอริสเคนี่ใช้ได้เลยนะฮะ ฉะนั้นเดี๋ยวก็ส่งค่าเรื่องนี้ให้กับพี่เขาด้วยนะฮะทีมงาน <laughs> พี่มอริสเคด้วย โอ้นี่เอ๊ะมีทำใจได้ไหมเนี่ย
นี่
น้ำใจของลูกค้า
โอ้มีทุกอย่างเลยเนี่ย
อืม
ใช่แท็กซี่คันนี้ฮะหมายเลขทะเบียนนะฮะททหาร
กันมา
มม้า
โจ๊กมาม่ากาแฟ
เก้าห้าหกเก้านะฮะ
ครับนี่น้ำ
ททหารมม้าเก้าห้าหกเก้านะครับ
ครับ
สิ่งทุกอย่างเป็นของใช้ของอะไรกิจวัตรประจำวันก็ว่าได้
ผมชอบคำหนึ่ง ที่พี่แท็กซี่เขาบอกว่า ถ้าเรารู้จักคำว่าให้เนี่ย
ก็มีอีก
สิ่งที่ได้รับกลับมามันจะเยอะมากกว่า
ใจของ
อืม
มันจะเยอะมาก
แต่พี่เขาขายนะ
ตามสบายนะครับ
ๆไม่อันอื่นไง
ขอบคุณมากครับแล้วทำอย่างนี้มานานหรือยังครับ
อันอื่นที่ที่เขาบอกว่าอะไรนะถ้า
เกลือ
หยิบได้เลย
สมมติเออหิวไม่ได้ทานข้าวเนี่ย
แปดปีนี้แล้ว
อืม
อืม
หยิบทานรองท้องได้
ถ้าจะมองในภาพโดยรวมก็เป็นเงิน
อื ม นี่นะฮะ
หลายตังค์อยู่นะ
แล้วก็คุณบรรจงเคยใช้บริการรถแท็กซี่ที่เลี้ยงลูกไปในรถจำได้ไหม
เหมือนกัน
อ่าใช่ใช่
ผมก็เคยนั่งคันนี้แล้วผมเคยเจอแล้ว
เจอแล้วใช่ไหม
ใช่
เลอ
ผมเคยเจอแล้วผมก็เรียกรู้สึกเรียกตรงข้างหน้านี่แหละ พอขึ้นไปนั่งปุ๊บโอ้โหตบมือผาบเลย
เออ
เจอเลยเหรอ
เจอเลยฮะ
แล้วมีลูกไหม
ไม่มีไม่มีผมผมผมนั่งพบเนี่ยผมนั่งข้างหลังผมเรียกพบนั่งพบแกก็หันมามองเฮ้ยพี่กนก ผมเฮ้ย
จำได้
เออก็นึกว่าแบบ โอ้ยคนที่สองแล้วคนที่สองแล้ว คนที่สองแล้ว
เหรอ
เหลือเหลือพี่ธีระ เลยพี่ธีระอ๋อก็คือเคยเคยคุณบรรจงเคยนั่งพี่จำได้ไหมพี่จำได้ไหม
ครับ
อืม
จจำอะไรจำได้ไหมคุณบรรจงเคยนั่งแล้วจำได้อะไร <laughs> ที่ผมเลี้ยงลูกเนี่ยรถก็อ๋อ
อ๋อ
เขาไม่ได้เลี้ยงแล้ว
ไม่ได้เลี้ยงแล้วใช่ไหม
เอาลูกไปให้ แม่ยายมั้ง
อืม
เลี้ยงที่ต่างจังหวัด
ครับ
อืม
นี่ฮะ ก็ไม่ได้เลี้ยงแล้ว
ไม่ได้เลี้ยงแต่ว่าพี่เขาบอกเลี้ยงเป็นบางช่วง
เอ อ
อ๋อ
ตอน
เออ
เหรอ
ที่ทางบ้านต่างจังหวัดเนี่ยอาจจะแบบไม่ว่างดูแลเด็กเนี่ย
อืม
พี่เขาเอาลูกมาเลี้ยงในรถเลย
อื
อืมอืมอืม
ม นี่นะฮะ เอาวันนี้ก็ติดแท็กเรื่องแท็กซี่นะฮะมีทั้งแท็กซี่ที่แบบลีลาให้การให้บริการที่แบบหลากหลายอย่างที่คุณมอริสเคได้โพสต์ลงไปใน
ครับ ครับ
Facebook นะครับแล้วก็แท็กซี่ที่เป็นโจร
ครับ
นี่ท่านก็ติดแท็กมาได้นะฮะ
ครับ
และถ้าเกิดท่านเจอแท็กซี่อะไรแปลกๆนะครับก็ก็ลองถ้าสามารถถ้าใช้สมาร์ทโฟนสามารถบันทึกภาพได้ผมว่าดีนะ
ใช่
ทำแบบคุณมอริสเคนี่แหละ
แล้วก็ส่งมาที่เรา
ใช่ครับส่งมาที่เรานะฮะ
อ่าเราก็จะขอบคุณนะฮะ
ไม่มีอะไรให้อะ
<laughs> แต่ว่าเราก็จะนำเสนอไงนำเสนอ
ตายแล้ว เอาละฮะเราพักกันสักครู่ครับได้กลับมาครับ
ครับ